ครับ สวัสดีครับ ล้อหมุนออนทัวร์นะครับ วันนี้นะครับผมมีโปรเจกต์นะครับ มาร่วมงานกับพี่ชิว cvg นะฮะ ก็วันนี้จะมาในคอนเทนต์ ยืนงงในดง จี เอส นะครับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู นี่ครับนี่ วันนี้เรามากับ จี เอส สองคันนะครับนะเป็นรถพี่ชิวกับเพื่อนเขานะครับนะ เราเราเป็น Forza คันเดียวเลยเดี๋ยวนะฮะตัวนี้นี่เป็น Forza สามร้อยด้วยนะครับ เดี๋ยวดูนะฮะว่าจะไปกับตัวพันเขาไหวไหม นะตัวพันเขาจะรู้สึกยังไงจะไปเที่ยวด้วยกันมันจะจอยมันจะสนุกไหมนะฮะ เดี๋ยววันนี้เอาคำตอบมาให้นะครับรถต่าง cc ไปเที่ยวด้วยกันได้ไหมนะฮะโอเค วันนี้พี่นำเที่ยวผมไปไหนเนี่ยนำผมไปไหนบ้าง
วันนี้เราจะพาไปกาญจนบุรีครับ อันนี้ทริปแบบ
เออ
ทริปแบบเล่นๆนะ
เล่นๆนะ
เดี๋ยวตอนนี้เนื่องจากมันร้อนเดี๋ยวเราจะไป
วัน
ร้านกาแฟที่หลังวัดถ้ำเสือก่อน
เออ
ทุกคนน่าจะรู้จัก
คือวันนี้ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยผมขับตามพี่เขาอย่างเดียวนะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้วันนี้จะพาจะพา
เออ
จะพาอาร์ตมาเชือด
ก็เรียกว่าอ่าทำเป็นคอนเทนต์ว่ายืนงงในดง จี เอส นี่ว่าว่าว่า
<laughs>
cc ต่างกันอะไปเที่ยวด้วยกันได้ไหม
เออได้
เหนื่อยมากไหมพี่ขับ cc สูงเหนื่อยไหมที่ต้องมาเที่ยวกับ
เออ
cc น้อยกว่าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยผมเหนื่อยมากครับ
นะ
พี่อะเหนื่อยไหม
<laughs> ก็เดี๋ยวเอาคำตอบมาให้เพื่อนๆนะครับวันนี้ก็นะฮะเดี๋ยวลองไปลุ้นกันว่า แต่ที่ที่เราจะไปมันคือหมู่บ้านญี่ปุ่นเนาะไฮไลท์ของเราเนาะ
กาญมาชิ
กาญจนบุรีนะฮะ
คือมีคนบอกว่ามันมันร้อน
อ่า
เราก็เลยบอกงั้นเดี๋ยวเราไปสักบ่ายสาม เดี๋ยวจากเนี่ยขาหมูบางหว้าเนี่ย
อ่า
เราจะไปกาแฟอีกอีกที่หนึ่งมีนากาแฟคืออยู่หลังวัดถ้ำเสือ
ครับ ได้
สักสองสามชั่วโมงไปตากตากแอร์เย็นๆแล้วสักบ่ายสามเนี่ยค่อยเข้าไปที่กาญมาชิกาญมาชิปิดทุ่มหนึ่งใกล้ๆสะพานข้ามแม่น้ำแคว
อ่าดีดีเลย
นะเดี๋ยวไปถ่ายรูปเดี๋ยวเอารูปมาโชว์
<laughs> โอ้
รอชัวร์
จ้ะโอเคครับเจอกัน
ทริปนี้นะครับก็ เป็นทริปปุ๊บปั๊บทัวร์เหมือนกันนะครับ ก็พี่เขาก็ชวนผมล่วงหน้าประมาณสองวันเท่านั้นเองนะฮะ ผมก็สะกิดติดง่ายเลยนะครับ คือวันนี้ก็อยาก มาทำคอนเทนต์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับว่า รถต่าง cc สามารถเที่ยวด้วยกันได้ไหม อ่า cc สูงจะเหนื่อยมากไหม ที่ต้องรอ cc น้อยจะเหนื่อยมากไหมที่ต้องเค้นตามนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาทำคอนเทนต์ตรงนี้บอกเพื่อนๆเลยนะครับ เอาจริงๆในความรู้สึกผม มันอยู่ที่ เราคุยกันนะครับระหว่างรถทั้งสอง cc นะครับว่าเราจะไปกันแบบไหนยังไงนะครับ สำหรับผมผมไม่รู้สึกว่าผมเหนื่อยนะฮะ ผมก็ขับชิวๆฟินๆแบบนี้อยู่แล้วนะฮะ มันอยู่ที่เราคุยกันนะฮะ แต่รู้สึกว่าตามหลัง จี เอส เนี่ยรู้สึกว่าฟินมากนะฮะเพราะ เพราะว่าเขากุยทางไว้ให้ผมหมดเลยนะฮะ คือดีมากเลยอะไปง่ายไปสบายเลย ชอบชอบครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในคาเฟ่นะครับก็คือมาสั่งอาหารที่ตรงนี้เลยนะครับ มีเค้กมีน้ำนะฮะ ครบทุกอย่างเค้กก็มีอืม นะครับ ราคาก็เดี๋ยวผมเอา เมนูไว้ในนี้เลยนะครับเดี๋ยวดูกันว่าราคาเป็นยังไงนะครับ ครับ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับนี่ก็เป็น คาเฟ่นะครับ สร้างเป็นสไตล์บ้านญี่ปุ่นครับหมู่บ้านญี่ปุ่นนะฮะ นี่ อันนี้พาอาร์มมาทัวริงด้วยนะ
มันมีแค่นี้เหรอ
นี่นะ อ่าหมู่บ้านกาญมาชิคาเฟ่นะครับ อ๋อ ก็ ส่วนใหญ่ที่เขามาก็ มาแบบถ่ายรูปกันนะนะฮะ เนี่ยก็จะมีวิวแบบอารมณ์บ้านญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนี้ยครับนะ นี่ นะครับ แต่ตอนนี้แดดร้อนมาก นะฮะ เดี๋ยวลองลองไปดูข้างใน
ญี่ปุ่นอะไรร้อนจัง
อ่า นี่ ก็มาก็แนะนำให้มากันเย็นๆนะครับจะได้มีเวลาถ่ายรูปแบบเย็นๆใจนะครับ ช่วงที่เรามานี่ก็ค่อนข้างร้อนนะฮะ
บ่ายหนึ่ง
อ่า นี่มีตู้กดน้ำ กดได้จริงไหมเนี่ย
คุณคุณน่าจะได้น่าจะได้จริงอันนี้อะไร
อืม
อันนี้บุหรี่เหรอ
ใช่ ตู้กดน้ำ นี่ก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์สไตล์แต่งสไตล์ญี่ปุ่นนะครับนี่ เหมือนรถป๊อปเลยอ่ะ
เออเอาไปแต่งดีไหมเนี่ย
<laughs> เหมือนรถป๊อปเลยอ่ะ อ่า
แข็งแรงด้วยดิประเด็นน่ะ
เออ น่าจะตันแล้วนะน่าจะตันมีอยู่แค่นี้นะครับ ก็จะมีโซนทางนู้นนะฮะข้างในเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศภายใน คาเฟ่ของที่นี่นะครับ อ่า อันนี้ก็ เย็นแล้วเนาะพี่น็อตกี่โมงแล้วเนี่ยผมไม่รู้นาฬิกาเลย
อันนี้ก็ประมาณสักบ่ายสามบ่ายสี่ ห้าโมงแล้วเหรอ อาจะห้าโมงแล้ว
รู้สึกว่าเหนื่อยไหมครับ
โอ้เหนื่อย
ไปกับสามร้อย
วันนี้เหนื่อยมากขี่ตาม Forza นี่เหนื่อยสุดเลย
เอาเอาจริงเดี๋ยวเอาจริงเนี่ย
เอาจริงๆนะ
ไม่ไม่
ขี้ปะติ๋ว
อ่า
อันนี้ยังสิวๆอันนี้ขี่แบบหลับตาขี่อะไรเงี้ย
เออเออ
เปิดวันนี้มานี่รู้ว่ากำลังเครื่องมันน่าจะเราก็เลยเปิด cruise control
เออ
เปิดแค่ร้อยสิบห้า
อ๋อ
เห็นบอกตามมาประมาณร้อยยี่สิบใช่ก็ไม่ก็ใกล้เคียงกัน
ร้อยยี่สิบกว่าถ้าสมมุติว่าออกไฟแดงอ่ะผมจะค่อยๆไล่มามันบางทีอ่ะ
อ๋อไปแล้ว อ่าใช่
พี่ทิ้งไปเยอะๆผมก็มีบิดร้อยสามสิบกว่าเหมือนกัน
เออ
ถ้าพี่ทิ้งห่างๆไปอ่ะ
นั่นแหละก็กล่าวว่าเปิดแค่นั้นให้ให้ให้มาตามแปะแล้วก็ลากไปด้วยกันไง
แต่แต่ แต่เอาจริงผมไม่รู้สึกว่าผมเหนื่อยหรือว่าอะไรนะผมรู้เพราะว่า
เหนื่อย
ก็อัดกันอย่างนี้อยู่แล้วอ่ะแต่ว่าวันนี้มันร้อนก็ต้องยอมรับเลยว่าวันนี้
เออ ใช่
Forza สามร้อยเนี่ยร้อนห้าขีดเลย
เฮ้ย เฮ้ยแต่เครื่องผมเห็นแล้วอัตราเร่งดีใช้ได้ว่ะ
แต่มัน
พอพอ จี เอส ออกปุ๊บนี่อัดตามนี่เออ
ผมไล่บี้เลยเดี๋ยวไม่ได้หรอกเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนว่า Forza เป็นตัวถ่วงไม่ได้ไม่ได้
เอออัตราเร่งใช้ได้ใช้ได้
เออ
ไม่ขี้เหร่ไม่ขี้เหร่
เออ
สามร้อยคันนี้ไม่ขี้เหร่
เออกะว่า ไปต้องให้ติดให้ติดให้ติดเลยจะได้ไม่ดูไม่ดูเป็นภาระ
เออจี้ให้ติด อ่า แต่ว่าเรามองกระจกหลังเราไม่ค่อยเห็นรถนะ
เออ
เห็นเป็นช่วง
เออ
ไม่มีภาระหรอกๆสามร้อยเจอกันได้อยู่แล้วสบายมาก
เออเออเออ ใช่ใช่เอาจริง cc ต่างกันผมเห็นมาเยอะแล้วจะรถเล็กรถใหญ่ก็คือไปด้วยกันได้แต่ว่าคือใจมันต้องแบบไปด้วยกันอะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ถ้าไปเจอกับคนไปไม่รอก็ตามนั้นแหละต่อให้ cc เท่าไหร่ก็คือตามไม่ทัน
เออใช่แต่ผมก็รู้อารมณ์รถแหละเราก็ขี่ไปเรื่อยๆไง
เออ เออ
ใช่ไปเรื่อย
ครับ แต่ขากลับนี่ได้เลยนะพี่ร้อยห้าร้อยหกได้เลยนะ
ๆโอ้เราขี่ไม่เร็วหรอกเราสวแล้ว เอาสวจริงสวละนี่ฝนก็จะมาเนี่ยถ้าฝนมาปุ๊บนี่ขี่ช้าแล้วขี่ขี่ก็เลย
เออ เออ แปดสิบเก้าสิบพอแล้ว
เออแปดเก้าสิบโอ้
เดี๋ยวลื่นเดี๋ยวลื่น
เออ วันนี้เปิดมาแค่แปดเก้าสิบเองออกไฟดงไฟแดง
อ๋อ ครับ
อัตราเร่งมันดีกว่าแค่นั้นเองแต่ว่าพอปลายทางแล้วมันก็เท่ากันแหละไปติดไฟแดงเท่ากัน
อืม นี่
เก้าสิบเห็นมีหนึ่งนำหน้าตลอดเลย
อันนี้รถรถพี่ชิวนะครับนี่ ไม่รู้เพื่อนรู้ยังนี่ใครจะทำไฟมาทำกับพี่เขาเลยนะ ระบบไฟนะครับ แนะนำเลยแนะนำเลยขายของหน่อยขายของหน่อยพี่ชิวเป็นสปอนเซอร์ให้คลิปนี้เนี่ย <laughs> เลี้ยงเลี้ยงน้ำเป๊ปซี่ผมไงเออเออเออสปอนเซอร์สปอนเซอร์
วันนี้ วันนี้วันนี้พามาวันนี้พามา
<laughs> โอเคเดี๋ยวก็เรียบร้อยเหลือก็กลับกันแล้วครับ
เออเดี๋ยวอาจจะแวะก็นครปฐม
ได้
กินหงกินหอย
หอยอะไร
เลียเลียหอยไม่ใช่กินหอยสักที
<laughs>
ตอนนิดนึงแล้วเดี๋ยวค่อยค่อยค่อยกลับ
เฮียชิวเฮียชิวเป็นคนชอบหอย
ไม่ เอาจริงอ่ะเข้าวัดอ่ะเข้าผิดเข้าถูกกันเลยนะพี่สองคนนะนะแบบไม่เคยมาวัด
อ๋อ
วัดไม่
เลยเลยตลอดเลยตลอด
เลยวัดเดี๋ยวนี้เลยวัด
เออ <laughs> โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวไงก็ขอปิดทริปไว้เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ